เพราะมีงานติดต่อมาแล้วเมื่อวานนี้
ไกลไหมเรา
ฮะ
ไกลไหม
ไกล
อืม
เขาบอกว่า ขวัญไม่ค่อยดี
ขวัญไม่ดี
ไปตีเพื่อนบ้านก่อน เพื่อนบ้านตีกลับยับหมดเลย ชื่อคุณพ่อ
พ่อชื่ออะไร
ชื่อวุ้นเส้น
แล้วพ่อวุ้นเส้นเนี่ยเขามีเมียหรือเปล่า
ฮะ
นี่มีเมียไหม
มีก็เมียเขาเป็นคนวิดีโอคอลมาหาเรา
เหรอ
ร้องห่มร้องไห้
ชื่ออะไร
เห็นชื่อว่าบุนรานีหรืออะไรเนี่ย แม่เขาคิ้วเหมือนเหมือนเสือเพ่นวิ่งเข้าหาชนกันเนี่ย ร้องไห้
ร้องไห้ทำไม
สามีแม่ไม่น่าเลย ไม่น่าหาเรื่องเลย ไม่น่าไปตีเขาก่อนเลยบอกเร็วไม่ฟัง อยากให้หมอมอสเพชรสุพรรณนี่ไปเรียกขวัญ แต่พี่ก็ ไม่ได้รับงานหรอก
ทำไมไม่รับเล่า
กลัวเหยียบกับระเบิด
<laughs> เขาเก็บหมดแล้ว
ขวัญเอ๋ยถ้าเจ้ามัวละโลดเล่น กระเด็น ไปอยู่ฝั่งเขมร
เสียงอะไรอ่ะพี่
คงจะเป็นกิฟเพนหรือไม่ก็ เอฟ สิบหก